มีน้องคนหนึ่งได้ถามผมว่า ถ้าเกิดว่ามีดาวเคราะห์สักดวงที่อยู่ห่างจากโลกมากๆ มีสิ่งมีชีวิตที่มีอารยธรรมที่มีความก้าวหน้ามากพอ พวกเขาจะสามารถส่องกล้องมายังโลกของเรา และเห็นไดโนเสาร์ได้หรือไม่ และถ้าเกิดว่าพวกเขาเห็นเจ้าทีเร็กซ์และคิดว่ามันน่ารัก จะเอากลับไปเลี้ยง พอพวกเขาได้มาที่โลกของเรา กลับต้องตกใจว่าทำไมโลกใบนี้มันถึงมีแต่ลิงไร้หาง เจ้าทีเร็กซ์มันได้หายไปไหนหมด พี่คิดว่าแบบนี้มันจะเป็นไปได้หรือเปล่า ผมได้ตอบกลับน้องไปว่า อย่าเพ้อเจ้อมันเป็นไปได้ยาก ส่วนน้องไม่ได้ตอบกลับมาว่า พี่แม่งไม่มีจินตนาการเอาซะเลย คลิปนี้เราจะมาหาคำตอบว่าทำไมต่อให้เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างไกลจากโลกระยะทางมากพอ และต่อให้ดาวเคราะห์ดวงนั้น มีอารยธรรมที่สูงส่งมากพอทำไมพวกเขาถึงมีโอกาสที่ยากมาก ที่พวกเขาจะสามารถส่องมาเห็นทีเร็กซ์ที่อยู่บนโลกได้ อย่างแรกทีเร็กซ์มันมีชีวิตอยู่บนโลกในช่วงประมาณปลายยุคครีเทเชียส เมื่อประมาณ 72.7 ถึง 66 ล้านปีก่อน มันเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์กลุ่มสุดท้ายที่เคยมีชีวิตอยู่ ก่อนเหตุการณ์สูญพันธุ์ครั้งใหญ่ในช่วงสิ้นสุดของยุคครีเทเชียส นั่นมันหมายความว่า ดาวเคราะห์ของผู้ที่สังเกตการมายังโลก จะต้องอยู่ห่างจากโลกประมาณ 72.7 ถึง 66 ล้านปี และถ้าเกิดว่าพวกเขาอยู่ห่างมากกว่านี้ สิ่งที่พวกเขาเห็นอาจจะเป็นสัตว์ที่เก่าแก่กว่าทีเร็กซ์ หรือถ้าเกิดว่าพวกเขาอยู่ใกล้มากกว่านี้ พวกเขาก็ไม่มีโอกาสเห็นเจ้าทีเร็กซ์อยู่ดี เพราะว่าแสงที่สะท้อนจากโลกไปถึงจุดที่พวกเขาสังเกตการอยู่ มันเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านจุดที่เจ้าทีเร็กซ์ได้เคยมีชีวิตอยู่ นั่นมันหมายความว่าระยะห่างจากพวกเขาและโลกจะต้องห่างกันอยู่ที่ประมาณ 72.7 ถึง 66 ล้านปีแสง ระยะทาง 72.7 ถึง 66 ล้านปีแสง มันไกลหรือว่ามันไกลแค่ไหน ทางช้างเผือกของเรามีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 100,000 ถึง 120,000 ปีแสง ซึ่งระยะทางนั้นมันสามารถจับทางช้างเผือกมาเรียงกันได้ประมาณ 55-67 กาแล็กซี ส่วนแอนโดรเมดามันอยู่ห่างจากทางช้างเผือกอยู่ที่ประมาณ 2.5 ล้านปีแสง ส่วนระยะทางประมาณ 66 ล้านปีแสง มันยังอยู่ในขอบเขตของกลุ่มกาแล็กซี่ท้องถิ่น Local Supercluster Local Supercluster เรารู้จักกาแล็กซี่ที่อยู่ในกลุ่มนี้ประมาณหลายพันถึงหลายหมื่นกาแล็กซี่ มันเป็นระยะทางที่กว้างมาก อย่าว่าแต่ดาวฤกษ์ที่นี่มันมีตั้งแต่หลายพันถึงหลายหมื่นกาแล็กซี่ มันคงจะเป็นอะไรที่ยากมาก ที่พวกเขาจะเจาะจงมายังที่ดาวเคราะห์สีฟ้าดวงนี้ แต่ก็เอาเหอะ สมมติว่าพวกเขาเลือกที่จะสำรวจดาวเคราะห์ดวงนี้ พวกเขาจะต้องเจอกับอุปสรรคอะไรบ้าง กว่าพวกเขาจะมีโอกาสที่จะพบเจ้าทีเร็กซ์ ปรากฏการณ์ Redshift ก็อย่างที่พวกเราทราบกันดีอยู่แล้วว่า แสงสีขาวที่พวกเรามองเห็น มันสามารถแยกออกเป็นสีต่างๆได้ตามความยาวของคลื่น ถ้าเกิดว่าความยาวคลื่นมันสั้น ความถี่มันก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย ยกตัวอย่างเช่นแสงสีแดง มันเป็นแสงที่มีความยาวคลื่นที่ยาวที่สุด ในช่วงของสายตาที่เราสามารถมองเห็นได้ มันหมายความว่าแสงสีแดงมีความถี่ของคลื่นน้อยที่สุดเท่าที่เรามองเห็น และส่วนแสงสีม่วงมันมีความยาวคลื่นสั้นที่สุด ซึ่งหมายความว่าแสงสีม่วงมีความถี่ของคลื่นมากที่สุดเท่าที่เรามองเห็นด้วยเช่นกัน และที่สูงกว่านั้นก็จะเป็นพวกอัลตราไวโอเลตขึ้นไป และส่วนปรากฏการณ์เรดชิฟต์มันคือแสงจากวัตถุที่เคลื่อนที่ออกห่างจากเรา ถูกยืดความยาวของคลื่นไปทางทิศทางสีแดงของสเปกตรัม ยิ่งวัตถุที่อยู่ห่างไกล ยิ่งเคลื่อนที่เร็ว เรดชิฟต์มันก็จะยิ่งมากขึ้นตามไปด้วย มันถูกยืดออกอันเนื่องมาจากว่าเอกภพกำลังขยายตัวอย่างต่อเนื่องด้วยอัตราเร่ง ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าพวกเขาสามารถมองเห็นแสงที่มาจากโลกเมื่อประมาณ 65 ล้านปีก่อนได้ แสงนั่นมันก็จะถูกยืดออกอันเนื่องมาจากว่าเอกภพกำลังขยายตัวอย่างต่อเนื่อง เมื่อความยาวของคลื่นแสงเพิ่มขึ้น ความละเอียดต่ำลง พลังงานก็จะลดลงตามไปด้วย แต่เดี๋ยวนะ แต่ปัจจุบันเราก็สามารถมองเห็นดาวฤกษ์ที่อยู่ห่างไกลกว่า 65 ล้านปีแสงนี่ ดาวฤกษ์พวกนั้น เรดชิฟต์ไม่มีผลต่อพวกมันเหรอ มีสิ มีแน่นอน แต่แสงที่เราพูด มันคือแสงที่มาจากดาวฤกษ์ ไม่ใช่แสงที่สะท้อนมาจากดาวเคราะห์ อีเรนเดล มันคือดาวฤกษ์ที่อยู่ห่างไกลจากพวกเราที่สุดเท่าที่เรารู้จัก มันอยู่ห่างจากโลกประมาณ 28,000 ล้านปีแสง แต่ว่าแสงของมันใช้เวลาในการเดินทาง ระยะทางอยู่ที่ประมาณ 12,900 ล้านปีแสง อันเนื่องมาจากว่าเอกภพกำลังขยายตัวอย่างต่อเนื่อง มันจึงส่งผลให้ปัจจุบันดาวฤกษ์ดวงนี้ มันยิ่งอยู่ห่างไกลจากเรามากขึ้นตามไปด้วย แสงที่มาจากดาวฤกษ์ดวงนี้ จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นสีน้ำเงิน ซึ่งมันปกติของดาวฤกษ์ประเภท B-type แต่ว่าเมื่อมันมาถึงโลกก็อย่างที่เราเห็น มันค่อนข้างที่จะออกแดงเล็กน้อย แต่ว่าจริงๆแล้วความยาวคลื่นที่อยู่ต่ำกว่าอินฟราเรดลงไปแล้วก็สามารถตรวจจับมันได้ แต่ผมอยากจะสื่อว่า ยิ่งวัตถุที่อยู่ห่างไกลจากเรามาก ความละเอียดของข้อมูลที่เราได้รับ มันก็จะยิ่งแย่ขึ้นตามไปด้วย และดาวฤกษ์ที่ปล่อยความยาวคลื่นออกมามาก แสงของมันยังเปลี่ยนได้ขนาดนี้ และโลกที่สะท้อนแสงออกมาจากดวงอาทิตย์ ที่มันไม่ได้มีแสงออกมาจากตัวของมันเอง คุณภาพของข้อมูลที่ได้รับ มันจะแย่ขนาดไหน มันจึงเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะยากที่เอเลี่ยนจากต่างดาวอันไกลโพ้น จะสามารถมองเห็นไดโนเสาร์ได้อย่างชัดเจน รวมไปถึงว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนพื้นโลก มันมีขนาดเล็กเกินไป ถึงแม้ว่าไดโนเสาร์มันอาจจะดูใหญ่ประมาณ 10-30 เมตร แต่ว่ามันอาจจะเล็กกว่า 1 พิกเซล หากว่ามองจากกล้องโทรทัศน์ที่ละเอียดที่สุดในจักรวาล แน่นอนว่าคุณภาพที่ได้มันแทบจะมองไม่ออกว่าเป็นตัวอะไร แต่ถ้าหากว่าพวกเขาอยากจะเห็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนพื้นโลก ขนาดประมาณ 10 เมตร ที่ระยะทางประมาณ 65 ล้านปีแสง มันก็พอจะมีวิธีช่วยอยู่ ยิ่งจานรับแสงมันมีความกว้างที่มาก คุณภาพที่ได้มันก็จะดีขึ้นตามไปด้วย ยกตัวอย่างเช่น กล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บ จานรับแสงของมันอยู่ที่ 6.5 เมตร จานรับแสงของมันประกอบไปด้วยกระจกหกเหลี่ยมจำนวน 18 ชิ้น ทำมาจากแบเรียมเคลือบทอง มันเป็นกระจกที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่ที่สุดเท่าที่เราเคยส่งขึ้นไปในอวกาศ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณอยู่ห่างจากโลกประมาณ 65 ล้านปีแสง และคุณอยากจะเห็นไดโนเสาร์ที่อยู่พื้นโลก ที่มันมีความสูงประมาณ 10 เมตร คุณอาจจะต้องมีจานรับแสงที่มีความกว้างอยู่ที่ประมาณ 32 ล้านล้านกิโลเมตร หรือจานรับแสงของคุณจะต้องมีความกว้างประมาณ 4,000 ปีแสง ซึ่งนั่นมันมีความกว้างมากพอประมาณกาแล็กซี่แคระเล็กๆสักกาแล็กซี่ คุณจะไปหาวัสดุสร้างจานรับแสงขนาดนั้นมาจากไหน ต่อให้คุณสร้างมันได้ คุณจะดูแลมันยังไง มันน่าจะปวดหัวเอาเรื่อง ต่อให้คุณสร้างและดูแลมันได้จริงๆ คุณก็ต้องเจอกับปัญหาใหญ่ที่น่าปวดหัวอีกเรื่อง มันคือการเชื่อมต่อรับส่งข้อมูลและควบคุมระบบ คุณลองนึกภาพ ถ้าเกิดว่าคุณมีกล้องที่มีจานรับแสงที่มีความกว้างอยู่ที่ประมาณ 4,000 ปีแสง มันน่าจะเป็นปัญหาในการส่งข้อมูลหรือว่าสัญญาณไปยังขอบของกล้อง เพื่อควบคุมหรือว่ารับข้อมูล ต่อให้คุณใช้แสงซึ่งมันมีความเร็วสูงสุดในเอกภพในการสื่อสาร คุณอาจจะต้องรอดีเลย์ประมาณ 4,000 ปี กว่าที่สัญญาณของคุณจะไปถึงขอบของกล้อง และคุณอาจจะต้องรออีกประมาณ 4,000 ปี เพื่อให้ข้อมูลสะท้อนกลับมายังศูนย์กลาง โดยรวมแล้วคุณอาจจะต้องรอประมาณ 8,000 ปีในการสั่งงานหนึ่งครั้ง และทั้งหมดนี้มันก็คือความคิดของผมในตอนที่น้องถามมา ผมจึงตอบไปว่า มันเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะยาก แต่ไม่แน่ในอนาคตเราอาจจะเจอวิธีการสักวิธีที่มันอาจจะทำได้ง่ายกว่านี้มั้ง น้องมันอาจจะถูก หรือว่าผมอาจจะไม่มีจินตนาการก็ได้